งัด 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 มาแม่ มาแม่ ไปหนีบไว้เฮ็ดหยัง มาแม่ มาแม่ ว่างั้นคือแล่นเตะตุบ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 อยู่ เออ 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 เอาขาแม่เตะแม่ ว่างั้นแม่ เออ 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 งอแล้ว เออ เออ ขาขวาก็ได้แล้ว เอา เอา โอ้ หนีบไว้ลูกหนึ่ง เอา อีกลูกหนึ่งเตะ เออ เออ โย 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 วะดะ โอ้ ความสามารถหนีบไว้พร้อม เตะพร้อมลูกหนึ่ง โท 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 พุ้นอะ โอ้ โอ้ ขาที่ห้ากะซอยเตะ เอา เตะ เตะ เออ เออ โอ้ แข็งแรงแล้วครับ ขายกได้แล้วครับ พุ้นอะ พุ้นอะ ไปทวนๆ เลยบัดนี้ เอา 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 อีกเวลา 2-3 วัน ก็จะได้ไปงานสุรินทร์แล้ว รีบหายเด้ออ้วนเด้อ พี่ปีคิดต่อโตอยู่เด้อล่ะเด้อ เออ เตะ เออ เออ โอ้ เออ โอ้ เอาเลยลูก เออ เอาเตะ
ขาซ้ายลืมเจ็บ
เตะ เออ ขาขวาแบบไปแข็งๆ นะครับ อยากเล่นบอลดิ เอาเลย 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 เตะมา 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 เตะเลย เออ โอ้ กำลังคึกนะคะ กำลังคึก ถืกบ้านถืกยาละค่ะ บัดนี้เพิ่นก็สิให้ส่วงให้เซาไปละ
ใช่ค่ะ
อ้าว ไปแล้ว ไปแล้ว แม่ว่อนเจ็บไหมเนี่ยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ลูกบอล เตะอีก มีแฮงแล้ว นอนตื่นขึ้นนะคะ นอนตื่นขึ้นมาก็มีแรงเลย ยังเป็นโรเบิร์ตอยู่นะคะ แต่ว่ายังเตะบอลได้นะคะ
ค่ะ องค์การสวนสัตว์อะ
ความอยากเล่นเนาะ ของเด็กน้อยเนาะ เอาสู้ลูกสู้สู้ เออ เตะ เตะโชว์แม่ๆ เลย เตะ นี่ เอาเนา เต้าเนา ขาซ้ายเริ่มจะงอได้แล้วนะคะ เออ มาแล้ว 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 <laughs> มาแล้วก็ถอยส่วนตัว มาแล้วก็ถอยส่วนตัว เราจะอยู่ทำไม แข็งแต่ขานะครับ มือผมยังไม่ได้แข็งนะครับ ผมยังเสกทรายได้นะครับ โอ้ สิเปิดประตู ข่อยอยากออก ข่อยอยากออก ข่อยอยากออกแล้วครับ ข่อยอยากออกแล้วครับ เออ พูดอะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หักเด้อ หักเด้อ เอา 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 ลูกกลอนออกได้แล้ว
เอ๊ะ เจ้าสิไป ไปได้อยู่บ่ล่ะ
เออ เออ พ่อฮ้ายแล้ว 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 ประตู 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 เริ่มมีแฮงแล้วเด้ อยากออกย่างแล้ว พ่อเฮ็ดธุระอยู่บ่ทันแล้วอ้วน
แม่นแล้ว อยากออกมาหาแม่สม
<laughs> มาเลยจ้ะ เอามาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ เอามาเลยจ้ะ เอามาเลยจ้ะ เออ มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ โอ้ โอ้ ความพยายามนะคะ สิเปิดประตูออกมาข้างนอก <laughs> ไปเร็ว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  พุ้นน่ะ ไปเล่นบอลพุ้นน่ะ โอ้ย ไปเล่นบอล ไปเล่นบอล เออ นั่น ไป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  ไปเล่นบอล พ่อเลินฮ้ายแล้ว ออกบ่ได้ ออกบ่ได้ บ่ทันฮอดเวลา บ่ทันฮอดเวลา มาลูก มา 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 มานำแม่เร็ว เออ มา เออ มา อย่าไปเฟียประตู พ่อบ่ทันแล้วธุระ เตะบอลเฮาดีกว่า เอา จัดการเลย โชว์แม่ๆ เบิ่ง เอา โชว์แม่ๆ เลย เตะ
ย่างเตะบอลคือจะทางรอดได้ แต่ย่างคือ
เตะบอลพุ้นแหม
พูดแม่นอน
ดมหยัง หืม ดมหยัง ไปเล่นบอล ไปเล่นบอล ไปลูกไป พุ้นแม่ พุ้นแม่ บอล เร็ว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  มา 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 ดมกลิ่นไผ พี่ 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 ลูกบอลอยู่พี่ เออ มา เตะมา แม่ถ่าอยู่พี่เร็ว เตะมาเลยครับ เอาเตะมาเลยครับ เบิ่งพาย่างออกกำลังกายในคอกนี่ล่ะ อ้อมคอกเลย เอา มา มาเลย มาเลย มาแล้ว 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 มาแล้วนะคะ เตะ เตะตุ่ม เตะตุ่ม ห่วย เตะก็เลยบ่เตะ มาพี่ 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 อย่าไปหน้าประตูเขาสิฮ้าย มาพี่ มา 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 มานำแม่พี่มา เออ มา มา เออ มานำแม่ มา เตะบอลมานำ เออ เอาเข้ามา เอามาเร็ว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  มา มาเล่นนำแม่อยู่พี่ เออ เตะ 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 มาเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ เอามาเลยจ้ะ เอามาเลยจ้ะ เฮ้ย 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 กินบ่หญ้า กินบ่หญ้า เออ กินหญ้า กินหญ้า กินหญ้านะครับ กินหญ้านะครับ แซ่บบ่ครับ
เฮ้ย บ่ แต่ว่าไปปิดงานไปยัง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดาวไปปิดงาน
เฮ้ย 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 ผู้ใดมา ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย ใครมาเอ่ย
ลงแห้งบ่
ฮะ
ลงตก ลงอะไร ขี่เลยแห้งบ่
แล้วก็
ขี่ลงท้องนะ ขี่นะลง
ลงขา
พูดหมายถึงว่าขี่นะ ลงแห้งบ่ ขี่
อ๋อ
ขี่ไหลแห้งบ่
มันบ่ค่อยได้กินงัวหาคน
พี่เมย์นะคะ พี่เมย์จ๋ามา
หมูอ้อนกับหมูอ้อน
คุณ
เฮ้ย เวลาก่อนเดี๋ยว
ให้อ้อนเขาแล้ว อ้อนเขาแล้ว อ้อน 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 อ้อนพี่เมย์จ๋า อ้อนพี่เมย์จ๋า
เอาของกันก่อน เฮ้ย เดี๋ยว
แม่ตั้งเป็นตั้งสามหมอ
พวด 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 เดินมาหาพี่เมย์แล้ว
ตั้งนี่ตั้งสามที่ว่าเขา
ว่า
เป็นบ่แห้ง เป็นสองมือกับเจ้า
เป็นครั้งแรกแห้งอยู่ ครั้งสองบ่แห้ง ครั้งสาม ใครอยู่ตัว ใครอยู่ตัว นี่เรา
ทักทาย ทักทายพี่เมย์ พี่เมย์มาแต่ไหนครับ
นี่มาจากบ้านคุณหมอ
โอ้
เล่นกับหลาน
ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์ หนึ่งไลค์ คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆ นะคะ แล้วเจอกันใหม่จ้า ผุนตักใต้พี่เมย์แล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะ พูดอะ พูดอะ เช็ค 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 พี่เมย์ เช็ค <laughs> ผ่านบ่อ้วน ผ่านบ่ พี่เมย์ผ่านบ่ เออ พี่เมย์นี่สงสัยปีปีใหญ่ขึ้นก็สิจังซี่ละนี่ สไตล์เดียวกันสาวขาเลาะ <laughs> ชอบเลาะเนาะ พูดอะ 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 ทักทายเขา
หายแล้ว
เดี๋ยวก็หายแล้วครับ เดี๋ยวผมก็ไปงานสุรินทร์ได้แล้วครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า